เอาหนึ่งสองสาม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ มื้อนี้เมนูตำบักหุ่งครับผม ตำไปแล้วบักพริกนะครับสิเป็นพริกสดแล้วก็ตำบักหุ่งประมาณจัก30ส่วน เครื่องเตรียมไว้แล้วครับ สิมีบักหอยกุ้งกับบ่สดปานใดครับพี่น้องเดี๋ยวสิตำสู่เบิ่งครับผมเล็กน้อยก็หิวข้าวแล้วแม่นว่าอุดัด
แม่นครับ แม่นครับ
หิวซ้ำใด
หิวหมักครับนี่ครับ
บักคักเลยบ่บักคักมันเป็นตัวใดบักคัก <laughs> โอเคพี่น้อง ซ้ำข้างอยู่น้ำไล่ถาแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิตำให้เบิ่งครับผม อันดับแรกก็สิเอาลงเลยครับผมหมักขี้เคี้ยครับผม หมักขี้เคี้ย มะเขือเทศเนาะครับเนาะ <laughs> อันนี้เอาลงเบิดลูกเลยป่ะอุดัด
บ่ครับปาดก่อนครับ
ไปก่อนบ่ <laughs>
แม่นครับ
สิบีบบักนาวลงไปนิดหน่อยไหม ตองน้ำมาว่างั้นถ้าได้อันนี้อยู่อุดัด
ไป
กินได้ปะ
บ่ได้ครับ
บ่ได้ปะ <laughs>
แม่นครับ เป็นโควิดอยู่นี่เสี่ยงครับ
เก่ง เก่งเป็นลูกผู้ใด
โอนแม่จริงครับ
ลูกแม่กิ่งแม่กิ่งเป็นแม่ยิ่งผู้ชาย
อืม
<laughs> บักนาวลงไปแล้วพี่น้องครับผม ตอบบ่ได้ว่าแม่เป็นแม่ยิ่งผู้ชาย อันนี้ชุดเครื่องปรุงเนาะครับเนาะ น้ำปลานี่สิบ่ใส่หลายครับใส่น้อยเดียว เพราะว่ามันสิมีความเข้มของปลาแดกอยู่แล้วนะครับผม โอ้อาวุธไหมเอาให้ถือไว้ทะ ผู้ละอัน <laughs> นี่ครับ พากันมักผงชูรสบ่
มักอยู่ครับ ไม่ครับ
มักอยู่บ่โอ้ย ใส่เบิดซองเลยบ่
ไปครับมันบ่ได้เฮ็ดให้หัวโล้นหรอกครับ
เอา
ไม่
เบิดซองทีเลยเนาะ
บ่ครับ
<laughs> ใส่หน่อยเดียวกับพ่อ <laughs> เอาละครับ บัดนี้ก็สิแม่นน้ำตาลครับพี่น้อง
ไปไหนนิดนึง
มักหวานยืนมาอุดัด
แม่นครับ
โอ้มักหวาน มักหวานสิจัดให้เลยหวานหวานเลย
ไหนบ่น้อบัดนี้
<laughs> แซ่บบ่เนาะว่าติ <laughs> แซ่บบ่แซ่บก็ต้องทำท่าแซ่บเด้อ นี่ครับที่เด็ด ปลาแดกครับผม พี่น้องลืมเขย่า ปลาแดกครับผม นี่บัดนี้อุดอัด ได้บ่เนาะบัดนี้ ซัวแล้วพี่น้อง ให้มันแสบดากไปเลย บาดนี้สิกระปุ้นครับ เดี๋ยวซิมมันก่อนอุดอัด
ไป ขอบคุณบ่แม่นบ่
บาดนี้บักฮุงลงแล้วครับนี่ครับผม โอ้ย
โอ้ย
เตรียมตัวขี่แตกเด้ออุดาดเด้อ
ครับ
ครับ <laughs> มาแล้วครับผม สีสันพี่น้องเลย
อืม
ไล่ไหลบ่อุดาด
ได้ไหนครับ
หอมวะ
หอม เนาะ
<laughs>
ผมบ่หอมกับบ่หอมแล้ว
ว่ามีการซิมอีก
นั่นแหละ
เดียวเลย โอ้ยพี่น้องเลยเทลงเลยครับนี่ครับพี่น้องโอ้
แล้ว แดงใจไหม
อย่างใจไปเล่นมาอุดัด <laughs> นี่ครับพี่น้อง
ได้ไหน
เอาละครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วลงเสิร์ฟแล้วครับผมนี่ครับผม ตำถาดใหญ่ๆมีบักหอยมีกุ้งมีแคบหมูมีข้าวปุ้น อุดัดหิวไป
ดูแล้วครับ
นี่กล้องเขาเนี่ย
ผม
กล้องหนึ่ง <laughs> เอากล้องเขาสิบ้างไปตักอยู่เด้อ
ไป
เห็นไหม
อะไรวะ
<laughs> เอาเก่งจัดการลุย
เอาเลยเอา
เดี๋ยวคำแรกๆเนี่ย
ไป
ตักขึ้น คำโปมๆกินให้เบิ่งก่อนกินพร้อมกันเลย
โอ้ยตายตาย
ใส่หอยน้ำหอยหน่วยใหญ่ๆนั่นละ
ตายแล้ว
เอา
โอ้
โอเค เอาหนึ่งสองสาม กลับมาครับ
แบบ
กลับมาไว้ครับมือไม่ได้กินอยู่แล้ว
มัน หายมา เอ๊ะ แบบมา
กินใส่เข่าไปมันยังไม่เผ็ดนั่นบอกหอย
เขาวันนี่
เขาว่าห้อย เขาว่าห้อยยังเผ็ดคักเก่าๆ อันละจัดไปหำ ครับพี่น้องกุ้งสด กินเป็นปะอุรัด
อันนี้ครับ
คำแรกเผ็ดเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ยปวดนะ
อืม เนาะ เริ่มเผ็ด
แล้วปะ <laughs> นี่ครับหมูครับ จังบ่เผ็ด คำยังไงเพื่อน คำยังไง เก่ง ตัว
เนี่ย
กินผักน้ำกินผักหลายๆ เอาแค่สวนหนึ่งอ่ะ ดูได้
เนี่ยครับ
ครับเนาะ
แบบนี้
ตำบักหุ่งน่ะแซ่บอยู่แต่ เผ็ด
เผ็ด
วันนี้พ่อ
กล้องเขา
เนี่ยแซ่บวันนี้เลย วันนี้โอ้โหหอม
โจ๊กเอาเขา ปลาแดกหอมปะ
หอมครับ
ปลาแดกเจ๊ตุ๋ยได้เนี่ย
ไม่
โอ้เงี้ยแตกเงี้ยแตนพี่น้องเลย
ตายตาย นี่ครับ
มาครับมานั่นละ
โอ้เผ็ดแห้ง
มีกินคำแรกคือเผ็ดบัดนี้ เผ็ดอยู่ป่ะ
ดูบักพริกอ้ำ
ดูบักพริกป่ะ นั่นเราไปตักใส่บักพริกเนี่ย กินผักน้ำบักตัว บักตัวลงไปเลย
บัก
ละ
กินแต่นี่ละมาที่นี่
ขอบคุณน้ำยำเลยมั้ย
นะครับ
ตัวเขาอ้วน
น้ำแถมมาป่ะน้ำมา
จำน้ำมันเอากันเผ็ด โอ้
ว่ายังเผ็ดไป
ขอหอนนี่จิ
เนี่ยในไหว่าไม่นี่นะพี่น้อง
วาย เผ็ดเด้อ
มีไงแล้ว
นี่ได้ติซ้ำนี่ได้ติ
เอาละกินข้าวไม่ได้เลย
ยังครับพี่น้อง
กินไส้กล้องเลย
แบบนี้ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ แซ่บครับแซ่บ แซ่บจะเผ็ดเบารัด
นะครับ
บักหอย
นี่เลย
พอดีเป๊ะเลยหอย
บอก
มีปะ
ทำยังไงเลย นะ จะเพิ่มเผ็ด บอกเผ็ดมันหนีกัน ครับพี่น้องใส่หอยเลย
กินข้าวปุ้นไปกินข้าวปุ้นมากครับ นั่ง
เป็นไง
เริ่มโซ่เพลแล้วครับ
ยมซะเป็นแล้วนั่นแหละกินข้าวปุ้นไปแล้ว
เฮ็ดอีนี่แม่นหรอก ว่าเขานะแม่เขาลงมาแล้วมื้อนี้
นี่ต้องคำสำนี้อันนั้นต้องคำสำเมืองหันไหมเขาบอกเอฟ
นี่กินผักเหมือนจังเศร้าเผ็ด
ไง
กินผักปะ
งา
งาปะ นี่ก็ไม่ง่ายค่ะ จำมาเลยรัด
เพชร
อันนี้มาแล้ว
ไป
อืม
เลือกเองเลยอ่ะ
ครับ
แซ่บครับแซ่บครับ เงี้ยแตกเงี้ยแตก
ไม่แล้ว
โอ้ เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะครับเนาะ กินให้เบิ้งสู้เบิ้งซ้ำนี่เนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่กันแล้วกันครับผม
เอาแบบ
ช่อง Joeคำโป่ม Channel สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมซ้ำนี่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ
ครับ โอ้แม่แห้งไหนไหนไหน
เอา